อุ้ย เห็นหมอนินปะ
หมอนินเหรอ หมอนินหมอนิน เหมือนจะเห็นที่ไหนนะ ใจเย็นสิครับนี่ไปไหนเนี่ย
สรุปเห็นหมอนินหรือเปล่า
หมอนิน หมอนินน่าจะติดเคสอะ ทำไมหมอนินทำอะไรนายอะ
เปล่า มีเรื่องอยากคุยเฉยๆ
ยังไงวันนี้นายก็ได้เจอหมออยู่แล้ว ตอนนี้ไปกินข้าวเหอะ หิวแล้ว นะเสียงท้องร้องดังขนาดนี้แหละไปกินข้าวกัน นายยังไม่เคยไปโรงอาหารเลยใช่ปะ ตามมาไป